มีอะไรหรือเปล่าคะคุณตำรวจ
คือผมได้รับแจ้งมาว่ามีการทำร้ายเด็กที่เนี่ยครับ
อะไรนะคะใครโทรแจ้งคุณคะ
ใครจะโทรแจ้งไม่สำคัญหรอครับเรื่องจริงหรือเปล่าครับ
ก็ไม่จริงนี่คะ
งั้นผมขอเข้าไปดูหน่อยนะครับ
เดี๋ยวค่ะ ก่อนที่คุณตำรวจจะเข้าไปค้นบ้านฉันเนี่ยมีหมายค้นหรือเปล่า
ช่วยด้วยค่ะคุณตำรวจช่วยหนูด้วย
มน
พี่ผู้หญิงคนนี้เขาทำร้ายหนูค่ะ
มน ทำไมลูกพูดแบบนี้
ผู้หญิงคนนี้เขาทำร้ายหนูจริงๆเหรอครับ
มนทำไมเป็นเด็กขี้โกหกแบบนี้มันนี่เดี๋ยวนี้นะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ห้ามแตะต้องเด็กคนนี้เด็ดขาด
คุณจะทำอะไรอ่ะคุณ
ผมขอเชิญตัวคุณไปโรงพักด้วยครับ
จะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะคุณต้องฟังฉันก่อน เด็กคนนี้เป็นลูกฉันฉันจะทำร้ายเขาทำไม
แต่ผมดูจากอาการเด็กแล้วเขากลัวมากเลยนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ครับ
ฉันก็ไม่รู้ค่ะมนบอกเขาไปสิลูก มน
เชิญครับ
มน
ไปครับ
มน
ฮัลโหลคะคุณตำรวจเหรอคะ ช่วยหนูด้วยค่ะหนูโดนทำร้าย
คุณครับ รออยู่ตรงนี้ห้ามไปไหนนะครับ หนูจ๊ะ ผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นแม่หนูใช่ไหม แล้วเขาทำร้ายหนูยังไงบ้างครับ
แม่ตีหนูค่ะ
งั้นลุงคงต้องจับแม่หนูหนูโอเคใช่ไหม
จับไปเลยค่ะหนูไม่อยากเห็นหน้าแม่แล้วแม่ใจร้ายกับหนู
โอเค ถ้าลุงจับแม่หนูไปแล้วอ่ะหนูจะไม่ได้เจอแม่อีกแล้วนะ
ทำไมถึงไม่เจอแม่ล่ะคะ
ก็เพราะว่าลุงต้องพาแม่หนูไปเข้าคุก ในคุกน่ะน่ากลัวมากเลยนะ อาหารก็ไม่อร่อยแถมตอนกลางคืนเนี่ยอากาศยังหนาวมากด้วย ทุกคนที่อยู่ในนั้นน่ะเขาทรมานมากเลยนะ แต่มันก็ดีนะ ถือว่าเป็นการทำโทษคนทำผิดไง แม่หนูทำผิดก็ต้องได้รับโทษแบบนี้แหละ
แล้วแม่หนูจะไม่กลับบ้านมาอีกแล้วเหรอคะ
ไม่จ้ะ หนูต้องอยู่บ้านคนเดียว หนูอยู่ได้ใช่ไหม เอาละลุงคงต้องพาแม่หนูไปแล้วล่ะ คุณครับ
คุณตำรวจคะ ฉันไม่ได้ทำร้ายลูกฉันจริงๆนะคะ
ใจเย็นๆครับคุณ ผมรู้แล้วว่าคุณพูดความจริง
ถ้าคุณรู้อ่ะ ทำไมคุณถึง
สิ่งสำคัญ สำหรับแม่ลูกเนี่ย มันไม่ใช่ใครจะพูดโกหกหรือว่าใครพูดความจริงหรอกนะครับ แต่มันคือความรักความเข้าใจ แล้วก็การเห็นอกเห็นใจกัน
มันคงผิดที่ฉันเองล่ะค่ะ ฉันคงดุเขา แล้วก็ไปห้ามนู่นห้ามนี่กับเขามากเกินไป ตอนเนี้ยเขาเกลียดฉันไปแล้วค่ะ
งั้นคุณเล่าให้ผมฟังได้ไหมครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงโกหกเพื่อให้คุณโดนจับ
ถ้าให้ฉันเดานะคะ คงเป็นเรื่องที่เราทะเลาะกันวันนี้ ตายแล้วมนทำอะไรของลูกเนี่ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
แม่ทำไมต้องมาขัดด้วย
น้ำมนเป็นเด็กเป็นเล็กใครสั่งใครสอนให้ทำแบบนี้
หนูไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย แม่ทำไมต้องมาโวยวายด้วยเนี่ย
ผิดสิมนก็ท่าทางที่ลูกเต้นเนี่ยมันไม่น่ารักเอาซะเลยนะ ฮะ ปาก แล้วเนี่ยลิปสติกแม่มาทาทำไม
แม่ยังทาได้เลยทำไมหนูจะทาไม่ได้
น้ำมนเราตกลงกันแล้วนะ ว่าวันนี้เราจะต้องทบทวนบทเรียนกัน ถ้าทำไม่ได้แม่จะยึดโทรศัพท์ เอามา
เฮ้ยเอาโทรศัพท์หนูคืนมา
เอามา เอามาสิ ถ้าอยากจะเล่นก็ไปทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยก่อน
ไม่เอามันน่าเบื่อเอาโทรศัพท์หนูคืนมานะ
บอกให้หยุดไง เอามานี่ ถ้าพูดไม่ฟังการบ้านไม่ทำก็ไม่ต้องเล่นแล้วโทรศัพท์อะฮะ หยุดเดี๋ยวนี้นะมน
หนูไม่เงียบหนูเกลียดแม่
หยุดเดี๋ยวนี้น้ำมนต์หยุด น้ำมนต์ น้ำมนต์น้ำมนต์ ฉันมาคิดดูแล้ว ฉันคงทำเกินไปจริงๆค่ะ แต่ฉันก็แค่โกรธลูกของฉัน ที่เขาเปลี่ยนเป็นเด็กที่มีนิสัยก้าวร้าว แถมยังโกหกอีก แต่ฉันสาบานได้เลยนะคะ ต่อให้ลูกฉันจะก้าวร้าวแค่ไหน ชอบโกหกแค่ไหน ฉันก็ไม่เคยคิดที่จะทำร้ายลูกฉันเลยสักครั้ง
ความจริงเป็นงี้นี่เอง โอเค ผมรู้แล้วว่าผมจะทำไงกับคุณสองคนดี ตัวเล็กมานี่หน่อยลูกมา แม่หนูเขามีอะไรจะกล่าวลากันก่อนที่จะไม่ได้เจอกันอีกอะ
มนลูก ถ้าการที่แม่พังโทรศัพท์มน จนทำให้มนเกลียดแม่ โกรธแม่ แล้วไม่อยากเห็นหน้าแม่ แม่ต้องขอโทษด้วยนะลูก มันผิดที่แม่เอง ที่ทำให้หนูต้องเป็นคนแบบนี้
แม่
เอาละ เราคงต้องไปกันแล้วอะ ไม่ต้องห่วงนะ ต่อไปเนี้ยหนูสบายใจได้เลย จะทำอะไรก็ไม่มีคนคอยห้ามแล้ว อยู่คนเดียวคงไม่เหงาเนอะลูก งั้นลุงพาแม่หนูไปแล้วนะ
อย่าพาแม่หนูไป
อ้าว ทำไมล่ะ ไหนหนูบอกว่าหนูไม่อยากเจอหน้าแม่แล้วไง
หนูโกหกค่ะ
อะไรนะ ลุงไม่ได้ยินอ่ะ
หนูบอกว่าหนูโกหก ที่จริงแล้วแม่ไม่ได้ทำร้ายหนู หนูแค่โกรธแม่ แม่พังโทรศัพท์หนู หนูเลยเอาโทรศัพท์ไปโทรหาลุงตำรวจค่ะ
อ้าว แล้วทำไมจู่ๆหนูถึงมาสารภาพความจริงล่ะ
เพราะหนูกลัวว่าหนูจะไม่เจอหน้าแม่หนูอีก หนูกลัวแม่โดนขัง เพราะเดี๋ยวแม่หนาว
หนูกลัวแม่ไม่สบายใช่ไหม ทำไมถึงกลัวแม่จะไม่สบายล่ะ
เพราะแม่เป็นแม่ของหนู หนูรักแม่ ถึงแม้ว่าหนูจะโกรธแม่ หนูก็รักแม่ ขอโทษลุงตำรวจด้วยนะคะ
โถมนลูก
ถ้าหนูรักแม่เนี่ย หนูควรจะเชื่อฟังแม่นะครับ อย่าทำให้แม่เสียใจ อ้อแล้วที่สำคัญ อย่าหัดเป็นเด็กขี้โกหกนะ มันไม่ดี หนูรู้ไหม ที่แม่เขาดุหนูเนี่ย เพราะเขารักหนูนะ
หนูขอโทษนะคะแม่ หนูสัญญาว่าต่อไปนี้หนูจะเป็นเด็กดี ไม่ดื้อ ไม่โกหกนะคะแม่
จ้ะลูก แม่ก็จะสัญญากับลูกเหมือนกันนะ ว่าต่อไปเนี้ย แม่จะใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ แล้วก็จะไม่พูดเสียงดังใส่ลูกอีก โอเคนะลูก